พอถึงวันศุกร์ทีไรเนี่ยผมก็จะคิดถึงบุฟเฟ่ที่นี่ตลอดแล้วครับ6แบงค์แดงที่ว่าถูกและคุ้มแล้วดูแต่ละลายเมนูเอาเองครับ
ผม ดู อย่างสปาเกตตี้ซุกี้เนี่ย
เชฟจะ cooking ทำให้เองร้อนๆเลย
แล้ว
จะไม่ให้ผมคิดถึงบุฟเฟ่ที่นี่ได้ยังไงล่ะครับ อาหารก็หลากหลาย บางเมนูเชฟก็ยืนทำให้เลย ผมยกให้เป็นบุฟเฟ่ที่ครบเครื่องมากเลยล่ะครับ ทั้งของคาวของหวานผลไม้คนที่กำลังดูอยู่ก็ได้เห็นภาพรวมกันมาทั้งหมดแล้วอย่ารอช้ากันอยู่เลยครับ
ทุก อย่า
รีบตามผมกันมาเร็วบุฟเฟ่อยู่ด้านในโรงแรมเคปราชาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
บุฟ
มาที่ห้องอาหารเลอมาแรง เลิกงานปุ๊บผมก็รีบขับรถมาเลย เชฟครับ ผมขอสเต็กเนื้อและสเต็กเนื้อแกะหนึ่งจานครับ โอ้ย cheese board นี่แหละครับ ของโปรดผม เมื่อกี้เห็น blue cheese กันไหม ทีเด็ดผมเลย พิซซ่าของที่นี่ก็จะใช้เตาฟืนเลยล่ะครับ แป้งนุ่มๆชีสยืดๆสปาเกตตี้เชฟผัดให้ใหม่ๆทุกจานเลยล่ะครับ สุกี้ที่นี่ยังเด็ด ไม่ค่อยเห็นบุฟเฟ่ที่ไหนมีสุกี้นะครับ ที่นี่จัดให้ใครไม่ได้ทานถือว่าพลาด มาถึงศรีราชาขึ้นชื่อ ก็ต้องมีชุดซีฟู้ดนี่แหละครับ กุ้งหอยปูปลาจัดกันให้แบบจุกๆหอยนางรมเด้งๆเลยจัดมาจานใหญ่ บาร์สลัดก็มี ยังมีอาหารอื่นๆอีกเพียบเลย ชอบเมนูไหนก็เดินมาตักกันได้เลยนะครับ บุฟเฟ่ที่นี่จะมีทุกวันศุกร์6โมงเย็นถึง4ทุ่มเท่านั้น ขับรถมาแค่ชั่วโมงกว่าๆจากกรุงเทพก็ถึงแล้ว จะไปกลับหรือว่าจะแวะพักผ่อนที่นี่ก็สบายมากหนึ่งไฮไลท์เด็ดผมขอยกให้บาร์ขนมหวานเลยครับ น่ากินมาก โอ้โห ผลไม้จัดเตรียมปอกให้เรียบร้อย เป็นการใส่ใจลูกค้าจริง ๆ เลยครับ โอ้โห ผมขอชื่นชมเลย หิวแล้วหิวแล้วมากินกันเร็วครับ สเต็กเนื้อแกะนี่โอ้โห ผมบอกเลยครับว่านุ่มไม่คาว ซีฟู้ดหายห่วงเลยมาถึงถิ่นที่นี่เขาสดมาก น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บสุดๆ เห็นเนื้อหอยนางรมก็รู้เลยครับว่าสดใหม่มาก กินเข้าไปเต็มคำตามด้วยกระถินโอ้โห หวานฉ่ำสุกี้นี่ต้องสั่งมากินให้ได้ ดูซี่โครงหมูเปื่อยหลุดเลย blue cheese นี่ของโปรดผมเลยแหละครับ ตัดด้วยผลไม้นี่ยิ่งสดชื่น ดูของหวานเค้กแต่ละอย่าง น่ากินมาก crème brûlée มาเนื้อเนียนนุ่มๆ ชอบผลไม้ที่ปอกมาให้หมดแล้วกินอย่างพอดีคำอิ่มฟินจุกๆกันไปเลยครับ ยกให้เป็นบุฟเฟ่ราคาดี ที่อยากให้ทุกคนมาทานกันเลยครับ